สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารของอีเวนต์ใหม่กาชาใหม่ครับได้มาแล้วครับ ก็เป็นอีเวนต์ของตอนสิ้นเดือนเนาะแล้วก็เดือนใหม่นะครับ มาแล้ว ตัวใหม่ครับกาชา หก ดาวใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นแฟรงกี้ครับหรือก็คือหุ่นยนต์นะครับ เป็นแฟรงกี้โชกุนหก ดาวใหม่นะครับ แล้วก็โซคิงหก ดาวใหม่มาแล้ว กาชาใหม่นะครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด สิบโมงเช้าถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหน้า สิบโมงเช้านะครับ กาชาอยู่ หนึ่ง เดือนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ซึ่งกาชานะครับ rate ออกของใบแดงครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ออก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ rate กาชาตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ กาชาอาของ Treasure Map เจ็ดจุดห้า กาชาของโอเด้งอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ หมายความว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะน้อยกว่ากาชาของโอเด้งนะครับ แต่ตัวมันใหม่กว่าไง ก็ตัวใหม่นะครับ ก็จะมี หก ดาวใหม่ สอง ตัว แล้วก็เป็นอ่าซันจิโรบิน ห้า ดาวใหม่นะครับ ของภาควาโนะนะหกดาวใหม่ สอง ตัว ห้า ดาวใหม่ สอง ตัวเนาะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ในการลงไปทดลองเล่นของ สอง ตัวใหม่นะครับ ถ้าหากผ่านก็จะได้เพชรมา ห้า เม็ดนะ ส่วนกาชานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ตู้นะครับ เอา skill ก่อน skill ของ สอง ตัวใหม่เนี่ย ผมได้แปล skill ไปแล้วเนาะในคลิปก่อนนะครับ คือโซคิงเนี่ยมันดูธรรมดาไปนิดนึง มีผลของอา buff ไม่ตายด้วย ถ้าหากเป็นกัปตันนะครับ กัปตันของสายธงเพียวๆนะ ก็มันค่อนข้างจะจำกัดเนาะในการเล่นนะครับ แค่สายธงสายเดียวนะครับ เป็นตัวละครของ super class ของสายธงนะ ส่วนแฟรงกี้โชกุนคู่เนี่ย อันนี้คือตัวละครคู่นะครับ เป็นตัวที่ buff ค่อนข้างจะแรง กัปตันก็ค่อนข้างจะดีอยู่ แต่ปัญหาก็คือเงื่อนไข เป็นตัวละครที่เงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะมากๆ อ่า สายคลาสแรกต้องเป็นสายพวกหมัดธงดาบอะไรเงี้ย คือมันจะจำกัดคลาสครับ ในการเล่นในการ buff นะ เป็นตัวละครที่มีเงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ก็สองตัวใหม่มันก็ดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้มาเนี่ยก็จะไปลงอีเวนต์ของเดือนหน้าเนี่ยได้อย่างสบายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกาชานี้ก็จะมี สาม ตู้ ตู้หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตู้ของแฟรงกี้คู่ใหม่ แล้วก็จะเป็นตู้ของโซคิงนะครับ จะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิบโมงเช้าถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหน้า สิบโมงเช้านะครับ ตู้สองจะเป็นตู้ของอ่าแฟรงกี้คู่ใหม่นะครับ จะมาในวันที่ ยี่สิบแปด สิบโมงเช้าถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหน้า สิบโมงเช้านะครับ ตู้สามก็จะเป็นตู้ของโซคิงนะครับ ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิบโมงเช้าถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหน้า สิบโมงเช้านะครับ ตู้หนึ่งแฟรงกี้เอาโซคิง ตู้สองของแฟรงกี้ ตู้สามของโซคิงนะครับ ส่วนการเปิดกาชาครับครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะได้ใบแดงหรือตัวละครที่เพิ่ม rate ออกหนึ่งตัวนะครับ แล้วเปิดครั้งที่อ่าสี่ สิบ สิบแปด ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะได้ใบแดงหนึ่งใบ เปิดครั้งที่แปดนะครับ ก็จะได้ใบแดงที่อยู่ในตัวละครของ Limit Pool นะครับ หนึ่งตัวนะ Limited Pool หนึ่งตัวนะครับ เปิดครั้งที่ สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะได้ตัวละครใบแดงที่อยู่ใน Super Limited Pool นะครับ หนึ่งตัวนะ ส่วน part สอง part สองจะแตกต่าง สอง สาม เนี่ย จะแตกต่างจากตู้หนึ่งก็คือถ้าหากเปิดครบ สามสิบ ครั้งครับ สามสิบ ครั้งในตู้สองก็จะได้แฟรงกี้แน่นอนหนึ่งตัวนะครับ เปิดครบ สามสิบ ครั้งในตู้สามก็จะได้โซคิงแน่นอนหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวละครที่อยู่ในตู้นี้หกดาว โอ้แม่เจ้า <laughs> เยอะจังเลยหกดาวในตู้นี้ครับโคตรเยอะเลยครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ยโอ้โหสิบกว่าตัวนะครับ ตู้หนึ่งครับหกดาวก็จะมีโซคิงใหม่แฟรงกี้ใหม่หมาแมวชูรอนล่างใหม่นะครับ อ่าโรบินจินเบนามิอุซบคาตาคูริซุปเปอร์คาร์ดนะครับ แล้วก็ จะเป็นแฮงคร็อกฮาโลวีนลุจิเขียวแชง วี เอส อาหนวดขาวนะครับบอนนี่ แล้วก็อ่ามาเจลายฟ้าโซโลจูโร่เขียวนะครับวิวิแอนรีเบคก้าของล่าของวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็จะ เป็นแชงฮาโลวีนอ่ารอฮาโลวีนสามแม่ทัพซันจิ อ่าซันจิลูฟี่นะครับร่างคู่นะครับสโมเกอร์ซุปเปอร์ไทย คิดซุปเปอร์ไทยนะครับซาโบน่าจะเป็นซุปเปอร์ไทยนะ แล้วก็ พุดดิ้งจังโอ้เยอะเหลือเกินนะครับ ก็หลังๆก็คือตัวละครเก่าๆเนาะลูฟี่อ่ามีฮอกม่วงนะครับ เตโซโลโฮคิน สุดท้ายก็คือจะเป็นคาเวนดิสนะครับ โอ้โคตรเยอะเลยเว้ย <laughs> หกดาวตู้หนึ่งครับโคตรเยอะเลยครับ ดีๆนะตู้หนึ่งดีๆก็จะเป็นอ่าโซคิงแฟรงกี้ใหม่เนาะแล้วก็จะเป็นหมาแมวชูรอน นามิอุซบจินเบโรบินจานคาตาคุริซุปเปอร์คาร์พวกแชง วี เอส อ่าอ่าหนวดขาว แล้วก็จะเป็นพวกตัวละครของวันฮาโลวีน อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เฮ้ยโคตรเยอะเลย ส่วนตัวที่อยู่ใน Limited Pool ของตู้หนึ่งนะครับ ก็จะคัดเอาตัวละครใหม่ๆด้านบนมาเนาะ อืม ส่วน Super Limited Pool ก็จะมีโอนามิซันจิ ลูฟี่ โซโลวาโนะนะครับ แฮงคร็อกฮาโลวีน นามิอุซบโรบินจินเบ แล้วก็โซคิงใหม่ แล้วก็แฟรงกี้ใหม่เนาะ เยอะเหลือเกิน ส่วนกาชาตู้สองนะครับ ตู้สองผมมองผ่านๆแล้วรู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยแตกต่างจากตู้หนึ่งฮะ ที่แตกต่างเห็นเห็นก็คือด้านบนนะครับ ก็คือตู้สองจะมีแค่แฟรงกี้ใหม่โซคิงไม่มี แล้วตู้สองก็จะมีแค่อ่าเนโกะมามุชิร่างใหม่ อินุอาราชิไม่มีนะครับ แล้วก็ตู้สองก็จะมีเป็นคีเอมอนคู่เดนจิโร่นะครับ มีคีเอมอนคู่เดนจิโร่นะ นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ ส่วนตู้สามนะครับที่แตกต่างก็คือจะมี ลูฟี่ครับเป็นลูฟี่กลุ่มเก่านะครับ กลุ่มเก่าสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีโซคิงร่างใหม่นะครับ โอเด้งครับร่างใหม่นะโอเด้งร่างใหม่อ่าหมาครับอินุอาราชิชูรอนนะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันนะครับ อืมถามว่าเปิดตู้ไหนดีเหรอ ผมมองว่านะครับ ไอ้เจ้าแฟรงกี้กับโซคิงเนี่ยถามว่าใครดูดีกว่ากันนะ ผมมองว่าแฟรงกี้แฟรงกี้คู่เนี่ยดูดีกว่านะครับ skill เปลี่ยนตัวค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ สามารถ buff โจมตีสีแรงขึ้นได้ให้กับทุกตัวนะครับ คือตอนนี้ถ้าได้มาเนี่ยจะได้ใช้เป็นกัปตัน ในเดือนนี้เดือนของอาเมษาเนี่ยจะได้ใช้เป็นกัปตันค่อนข้างจะบ่อยอยู่แต่หลังจากเนี้ยไปอ่ะ จะได้ใช้เป็นลูกเรือบ่อยกว่านะครับเพราะลูกเรือเนี่ยมันดีนะของแฟรงกี้เนี่ย ส่วนโซคิงเหรอมันก็ แรงดีแหละ แต่หากคุณมีเป็นเอ่อคิคุอิโชหรือเป็นคิเอมอนคู่เดจิโร่อยู่แล้วอ่ะ มันดูดีกว่านะครับเพราะโซคิงมันก็เป็นสีฟ้าสายธง คือคิเอมอนคู่อ่าเดจิโร่เนี่ยมันดูดีกว่านะครับหรือคิคุอิโชสีฟ้ามันดูแรงกว่านะ โซไอแฟรงกี้ดูดีกว่าโซคิงนะครับนิดหนึ่งนะ เปิดตู้ไหนดีล่ะ ตู้สองครับหรือสาม ถ้าหากอยากได้โอเด้งเปิดตู้สามถ้าหากอยากได้อ่าเคียมันคู่เปิดตู้สองเนาะตู้สองของแฟรงกี้ตู้สามของโซคิงนะครับ ถ้าหากมองด้านความเก่งกาจนะผมเชียร์ตู้สองนะ เพราะตู้สองเนี่ยเอามีทั้งแฟรงกี้ดูดี เคียมอนคู่อันนี้ก็แจ่มนะครับ ดูดีนะตู้สองเนี่ย แต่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  ผมยังไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใครเปิดตู้นี้ สักเท่าไหร่นะครับเพราะเดี๋ยวเดือนพคพฤษภาคม จะมีอีเวนต์ฉลองแปดปีมานะครับ ซึ่งแปดปีเนี่ยกาชาดีกว่านี้แน่นอน แล้วก็แฟรงกี้โชอาโซคิงใหม่เนี่ยมันก็เป็นหกดาวธรรมดาที่สามารถออกจากกาชาฟรีได้หรือจากตั๋วฟรีได้ก็มีสิทธิ์ออกด้วยนะครับนี่คือหกดาวธรรมดานะตั๋วฟรีมีออกนะครับผมเลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เปิดกันสักเท่าไหร่นะครับ ทีสองทีได้อยู่แต่อย่าเปย์เยอะเนาะส่วนผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ที่ตัวน้อยๆเนี่ยควรเปิดครับ เปิดสักทีสองทีสามทีเนาะเปิดเพื่อหาตัวละครเอามาสะสมเอามาไว้เล่นด่านนะครับเพราะถ้าหากคุณไม่เปิดเลย ไม่เปิดเลยไปจนถึงเดือนพคเนี่ยผมคิดว่าคุณเล่นไม่รอด เพราะตัวน้อยเกินไปเนาะผู้เล่นใหม่ควรจะเปิดสักทีสองทีนะครับ ส่วนผู้เล่นเก่าที่ตัวเยอะๆอยู่แล้วนะ ไม่แนะนำเลยครับรอเดือนพคแปดปีดีกว่านะ คือถ้าหากเราไม่รู้อนาคตนะ คงเปิดไปแหละ <laughs> แต่ดันรู้ว่าเดี๋ยวพอคอแปดปีจะมากาชาเลยรู้สึกว่าอ๋อไม่เปิดดีกว่าเนาะรอแปดปีดีกว่าแปดปีเนี่ย กาชา rate สูงแน่นอนแล้วก็คาดว่า limited กลับมานะครับพวกลูฟี่กลุ่ม limited โรเจอร์คู่โรเจอร์เดี่ยวโอเด้งหนูยามาโตะ อะไรพวกเนี้ย limited ต้องมาครับ แปดปีเตือนพอคอนะ แล้วก็อีเวนต์ครับของบอสใหม่ครับก็คือเป็นซาสกินะครับที่สามเขาบินได้ ก็จะมาในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบโมงเช้าถึงวันที่สิบสาม สิบโมงเช้านะครับ ซึ่งนี่เป็นบอสใหม่ลงไปเก็บแต้มนะครับอีเวนต์เก็บแต้มเหมือนเดิมนะครับ แต่อีเวนต์นี้นั้นมีข้อที่แตกต่างก็คือ สามวันแรกครับสามวันแรกของอีเวนต์นี้นั้น ด่านของมันนั้นจะเพิ่มเวลครับให้กับเราคูณสองนะครับ เวลของตัวเองเนี่ยคูณสองนะเวลของ Pirate เนี่ย จะคูณสองนะครับซึ่งมันดีมากๆสามวันแรกเนี่ยผมแนะนำของด่านนี้เลยนะ ลงไปฟาร์มเวลดีกว่านะ คือตรงแต้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจหรอก ฟาร์มเวลดีกว่า เพราะนานๆทีครับมันจะมีด่านที่มันเพิ่มฟาร์มเวลเข้ามานะครับ คือแต่ก่อนนู้นน่ะ มันก็มีมาบ่อยๆนะครับ ด่านเนื้อเรื่องเนี่ย แต่สมัยนี้มันมีมาน้อยหรือแทบไม่ไม่ไม่มีมาแล้ว และด่านเนี้ยเป็นด่านแรกเลยในรอบปีนะครับ ที่มันคูณเวลคูณสองนะ แต่จะคูณสองแค่สามวันแรกนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามวันนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะคูณเวลคูณสองนะ ซึ่งด่านนี้ก็จะมีดอกพวกเอ่อรางวัลก็จะมีพวกหินปลด limit break ของซาสกิ แล้วก็ตัวแดงพวกพงพวกเพชรเนาะ ทั่วไปนะครับ ส่วนตัวที่จะคูณแต้มอ่าตัวที่คูณแต้ม สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เท่าก็คือจะเป็นโซคิงใหม่แฟรงกี้ใหม่เนาะ คูณแต้ม หนึ่งจุดหก เท่านะครับ แล้วก็จะคูณแต้ม หนึ่งจุดสาม เท่าก็จะเป็นอ่าโรบินใหม่นะครับ แล้วก็ซันจิใหม่ ห้า ดาวนะครับ คูณแต้มไป หนึ่งจุดสองห้า เท่าก็จะเป็นโอโรจิ ห้า ดาวบวกของคิสนะแคลนะครับ ต้อง ห้า ดาวบวกนะ ถึงจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองห้า เท่า ถ้าหากเป็น ห้า ดาวธรรมดาจะเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ แล้วก็จะคูณคะแนนไป หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าก็จะมี หก ดาวก็คือ คิคุอิโช น้องต่ายวันด้า โอเด็กใหม่ เคียมอนคู่นะครับ โซโลวาโนะสีเขียวนะ แล้วก็ลอวาโนะสีเหลือง นามิอุซบนะครับ แต่ไม่มีเอ่อ จินเบโรบินฮะ มีแค่นามิอุซบนะครับ ที่จะคูณแต้ม หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะ แล้วก็ หก ดาวบวกนะครับ ที่จะคูณแต้ม หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าก็จะมีเป็นโอนามิ แล้วก็แฟรงกี้ หก ดาวบวกนะครับ อืม แฟรงกี้ หก ดาวบวกเหรอ แฟรงกี้ หก ดาวบวกเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับวาโนะนี่หว่า <laughs> ใช่ไหม แฟรงกี้ หก ดาวบวกอ่ะ มันคือร่างของภาคที่สู้กับมิงโก้นะครับ มันคือภาคนั้นเลย หก ดาวบวกอ่ะ <laughs> ก็แปลกแฮะ คือด้านบนเนี่ย มันคือภาควาโนะทั้งหมดนะครับ หก ดาว หก ดาวบวกเนี่ย แต่แฟรงกี้ หก ดาวบวกเนี่ย ไม่เกี่ยวนะ วาโนะไม่เกี่ยวนะ แต่คูณแต้มนะครับ <laughs> ก็แปลกดีเนาะ แล้วก็จะมีห้าดาวอื่นๆครับ ห้าดาวของพวกกาชาที่ผ่านมาเนาะ หมาแมว เอ่อ คิอาโม เอ่อ คันคูโร่ เอ่อ คันคูโร่นะครับ พวก โดจิ อ่า น้อง น้องกับป่า อาคาวามัตสึเนาะ ประมาณนี้ครับ ที่จะคูณแต้มเนาะ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นตัวละครของภาควาโนะใหม่ๆนะครับ จะคูณแต้มนะ ก็เป็นอีเวนต์เก็บแต้มธรรมดานะครับก็ค่อยๆเล่นกันไปนะครับเก็บแต้มครบได้ของรางวัลเนาะแต่ผมเน้นย้ำนะครับว่าสามวันแรก สามวันแรกของอีเวนต์เนี้ย ไม่ต้องเน้นเก็บแต้มเน้นฟาร์มเลเวลดีกว่านะครับ ส่วนการฟาร์มเวลนั้นผมแนะนำกัปตันนะครับก็คือจะเป็นแจ็คนะครับ แจ็คหกดาวหกดาวบวกเนี่ยก็คือปฏิกรเทพของการฟาร์มเลเวลเลยครับ เอาแจ็คไหนว่าแจ็คหกดาวหกดาวบวกครับนี่ครับ ใช้แจ็คเป็นกัปตันนะครับจะได้เวลไวนะครับถ้าหากคุณไม่มีแจ็คคุณจะใช้เป็นพวก ราชาเนปจูนบอสตัวฟรีสีม่วงก็ได้เหมือนกันนะครับ เนปจูนอยู่ไหนวะสีม่วงบอสตัวฟรีซึ่งคุณสามารถไปฟาร์มมากันได้นะครับ เนปจูนเนปจูนราชาเนปจูนอยู่ไหนฟ้าตัวมันเยอะและตาลายเหลือเกิน ราชาเนปจูนนี่เลย ตัวนี้ก็ช่วยฟาร์มเวลได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นลูฟี่ครับ ตัวนี้ครับสีเหลืองนะครับก็ได้มาจาก quest ของชอปเปอร์นะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเวลด้วยเหมือนกันนะครับก็มีหลายๆตัวนะที่สามารถช่วยเพิ่มเวลให้ได้นะครับก็แนะนำว่าถ้าคุณมีแจ็ค ใช้แจ็คครับเพราะแจ็คมันเพิ่มสูงสุดนะครับของในเกมนี้นะ ประมาณนี้เนาะอีเวนต์ใหม่ครับแล้วก็ login เข้าเกมแจกของเลยครับ เข้าเกมครบสิบห้าวันได้เพชรไปยี่สิบเม็ดนะครับ ก็จับนี้นะ แล้วก็นี่ครับ อีเวนต์เอ่อก่อนฉลองแปดปีเพราะอีเวนต์นะครับ จะแจกของรางวัลครับก็คือตั๋ว ตั๋วเปิดหาตัวละครครับรวมกันครับประมาณหนึ่งร้อยใบ ร้อยใบนะแจกโคตรเยอะครับซึ่งเราสามารถเปิดหาเกลือได้ร้อยใบเลยนะครับ ว้าวเกลือร้อยใบที่มันสุดยอดนะครับ <laughs> คือตั๋วฟรีอะนะผมไม่ค่อยหวังหรอกแต่มันดีกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับเพราะ ได้มาร้อยใบเนี่ยคือตัวละครของคุณนั้นจะมีเยอะขึ้นมากๆนะครับ อาจจะมีเกลือมั่งแหละประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ <laughs> ล้อเล่นครับเกลือน้อยหน่อยเนาะผู้เล่นใหม่ครับ ซึ่งอีเวนต์นะครับก็จะเป็นอีเวนต์การเก็บเลเวลนะครับ ยิ่งเวลมากของรางวัลก็ยิ่งมากเนาะ ซึ่งของรางวัลนั้นจะแจกในวันที่ แปดนะครับ วันที่แปดพคนะครับก็จะแจกนะครับ ซึ่งยิ่งเวลมากของยิ่งมากเวลร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแล้วก็หนึ่งพันนะครับ ยิ่งเวลมากของยิ่งมากเนาะ ผมต้องไปฟาร์มเลเวลแหละ <laughs> เพราะมันต้องเวลพันเนาะถึงจะได้ของทั้งหมดนะครับ ดูสิ แจกตั๋วเยอะนะ ตั๋วดง ตั๋วแดง ตั๋วทอง หกดง หกดาวเนี่ยแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งแจกในวันที่ แปด พคนะครับ ยังไงช่วงนี้จนถึงวันที่ แปด พคเนี่ยรีบฟาร์มเลเวลซะนะครับ รีบฟาร์มเวลนะ ยิ่งเวลมาก ของที่ได้ก็ยิ่งมากนะครับ และถามว่า แปด ปี Japan แปด ปีของเกมนี้มาวันไหน แปด ปีนะครับ ฉลอง แปด ปีมาในวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง พคคือ แปด ปีนะครับ ช่วงนี้นั้นเก็บเวลฟาร์มเพชรกันให้พร้อมเนาะ เดือนพคแปด ปีจะมาครับ หก ดาวของ แปด ปี ไม่รู้อะไรจะมานะ อาจจะเป็นลูฟี่สักร่างก็ได้มั้ง อาจจะเป็นไคโด ร่างไฮบริดก็ได้มั้ง ไม่รู้สิ แต่เดือนพคสิบสอง นี้ แปด ปีจะมานะครับ เน้นย้ำครับว่าช่วงนี้รีบฟาร์มเลเวลกันเนาะ ยิ่งเวลมากของที่ได้ก็ยิ่งมากตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วกันไหมสวัสดีครับ